ผู้กองไม่อยู่
ไปประชุมเลย
กองไหนกองรบอ่ะ
วัดผู้กองนั่นแหละไม่มีใครอยู่หรอก ไปประชุม
กองเกียรติด้วย
ประชุมประจำเดือนนี่ดิ
มาได้บ่คน
แล้วมาอยู่หันดง
คืนนี้ออกไหมเราพี่
แผนเบิดแล้ว
ออกแผนจริงแล้ว
น่าจะพักอีก พักจนกว่าจะเสร็จ แล้วก็ถามพี่บ่อยพักก็กลับไปทำงานมาทั้งวันแล้ว
สวัสดีคนดู100 คนครับ
ก็ช่วยเขาจนกว่าจะเสร็จนะชปพิเศษมีเบอร์มันออกอยู่ทุกคืน
เออ
<coughs> ตำรวจก็ออก
ตำรวจนานๆทีนะ2-3 วันหนึ่งมั้งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ไม่รู้
ไม่มันมีแผนของเขาเหมือนกันแต่ว่ามันออกคนละห่วงกับเรา มันจะออกช่วงหัวค่ำสังเกตถ้าเราออกหัวค่ำเราเจอมันตลอด
ขออนุญาตลงก่อนพี่น้องทำงานก่อนใครเข้ามาดูแล้วคนหนึ่งเนี่ย เอามือเมีย
พี่บอกไม่มีอารมณ์พี่
มือพี่ เอา
มีคนหนึ่ง
นี่แหละน้อง
คนเดียว
คนเดียว
คนเดียวคนเดียวมึงจะขอ เอาจะเป็นคนเบิ่งวะ
บ่
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ร่างกายอ่อนแอครับวันนี้ ดูหน้าแล้ว
ชาเลยตีนชาเลย
เข้าลึกเลย
สามแผลได้เหมือนบี้เหมือนที่แขนบี้เลย
ดูให้สอง
กะจังหวะผิดลื่นเลยลื่นตะไคร่ตีนไปถีบเอาลวดหนามพอดี
นี่นะ
นี่ไหม
จวดก่อนเอา ในห้องมีอยู่มีไหม
มีของเมื่อวานนี่ไม่รู้เสียยังมันผสมแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละไม่เอาเก็บ ไว้กินเสียกินได้ผิวที่น้ำบูด
สวัสดีพี่น้อง
ไม่มีก็ต้องกินอ่ะ
สวัสดี 3 คนดู วันนี้เราก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยพูด
โอ้ยเจียว
ตัดหญ้า
มอมแมมเลยวะ
เตรียม ก่อนดีกว่านะทำงานก่อน อยากทำงานก่อนเด้อพี่น้อง ขึ้นมาทำไมวะจะว่าอยู่ สวัสดีครับ ขออนุญาตก่อน
นี่มัน ให้ผมบี้แก้วแก้วยัง
แห้ง